ข่าวดีมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้อีกสองรายการนะคะ รีบกดมาใช้ด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็นำข่าวสารดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ สามารถกดเงินเป็นเงินสดได้นะคะ จากวงเงินช่วยเหลือทั้งสองรายการนี้นะคะ โดยจะโอนเข้าพร้อมกันในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ หรือเจ้าของสินค้าท่านใดนะคะ อยากทายอินสินค้านะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท ที ดี เค ห้าสามเก้าเจ็ด บี มาได้เลยนะคะ พูดคุยโดยตรงกับแม่บุ๋มเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับบัตรคนจนสองรายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ มีดังนี้นะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะ คือค่าน้ำประปาฟรีนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งเขาก็มีการกำหนดเกณฑ์นะคะว่าเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ และจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะ สามารถรับเงินตรงนี้ได้นะคะ บางคนก็โวยวายนะคะว่าทำไมฉันไม่ได้รับคนอื่นได้รับอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะ ก็เลยไม่มีเงินเข้าบัญชีนะคะ ถึงแม้ว่าใครนะคะ บางคนก็ไปลงทะเบียนแต่ใช้น้ำเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยบาท ก็จะไม่ได้รับเงินจากตรงนี้นะคะ ซึ่งจะได้เงินช่วยเหลือเดือนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ได้สิทธิ์นะคะ ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นนะคะ ระบบก็จะทำการโอนเงินสดให้นะคะ กลับเข้าไปในบัตรคนจนทีหลังนะคะ และก็สามารถนำบัตรนะคะ มากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย หรือว่าจะไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สองนะคะ ค่าไฟฟ้าฟรี ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์นะคะ ที่กำหนดก็คือเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ และจะต้องได้รับการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ก็คือเกณฑ์เขาเหมือนค่าน้ำเลยนะคะ ว่าจะต้องลงทะเบียนแล้วก็ใช้ไฟไม่เกินใช้น้ำไม่เกินนะคะ โดยจะได้เงินช่วยเหลือ สองร้อยสามสิบ บาทนี้นะคะ ต่อเดือนต่อครัวเรือน ถ้าเกิดว่าบิลค่าไฟฟ้ามานะคะจะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลแล้วก็ทำการโอนเงินสดให้นะคะ กลับเข้าไปในบัตรคนจนทีหลังนะคะ แล้วก็สามารถนำบัตรคนจนนะคะ ไปกดเงินหรือว่าจะมารูดซื้อสินค้าก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะ ยังจะได้รับวงเงินช่วยเหลือที่กดเป็นเงินสดไม่ได้อีกทั้งหมด สี่ รายการดังนี้นะคะ ก็คือค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนะคะ วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรด้วยนะคะ ในร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลดค่าก๊าซ แอล จี พี ก๊าซหุงต้มนะคะ สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยการเพิ่มวงเงินนะคะ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้บัตรคนจนอีก ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ในวันที่ แปด ที่ผ่านมานะคะ ก็กระทรวงการคลังได้โอนเงินเข้าบัตรคนจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากำหนดเนี่ย สิบห้า ตุลาคมนะคะ แต่เมื่องบแต่เมื่องบประมาณมาแล้วนะคะ เขาจึงรีบโอนให้นะคะ ในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และในเดือนต่อไปนะคะ ในรอบถัดไปก็จะได้ทุกวันที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ หนึ่งตุ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ซึ่งบางคนก็ได้ สองร้อย จากเดิมนะคะ ก็เพิ่ม ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อย บางคนได้ สามร้อย เพิ่ม ห้าร้อย เป็น แปดร้อย นะคะ ก็จะได้ทุกวันที่หนึ่งนะคะ อีก สอง เดือนนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ใครที่สงสัยอยากสอบถามก็สอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ